รอจะปี ขอเชิญเนตรนารี โรงเรียนโพธาราม นั่งดูวัดขุนสิทธิ์แสดงเลย วัดขุนสิทธิ์จะมาแสดงในเรื่อง แผ่นดินของเราขอเสียงปรบมือ
ณ สนามบินสุวรรณภูมิ
สนามบินสุวรรณภูมิ
ฉันไปก่อนนะแม่ นานาง พี่แนนไว้ทำงานได้เงินเยอะๆ แล้วค่อยส่งกลับมาให้พ่อแม่สร้างบ้านใหม่
คิดดีแล้วเหรอสาวนุ้ย จะไปทำงานต่างบ้านต่างเมือง ญาติพี่น้องก็ไม่มี เจ็บป่วยใครจะดูแล แม่เป็นห่วงนะ นั่นสิสาวนุ้ย บ้านเราก็มี ถึงจะไม่ใหญ่โต แต่เราก็อยู่กันได้สบายดี
งานบ้านเราก็พอมีให้ทำเยอะแยะ สวนยางสวนปาล์มของเราก็พอมี ลองคิดดูดีๆก่อนนะนุ้ย โอ๊ยพอพอไม่ต้องพูดแล้ว ฉันตัดสินใจดีแล้ว ฉันจะไปโกอินเตอร์ หาผัวฝรั่งมาเลี้ยงดูกับเขามั่ง เอาน่ะ ฉันคิดดีแล้ว ไว้ฉันได้ ไว้ฉันได้ดีค่อยส่งมาให้นะ รักษาตัวเองกันนะทุกคน Goodbye see you again tomorrow sit down love you นะ ทุกคน bye bye
เสียงขึ้นเครื่อง หนึ่งปีผ่านไป ในขณะที่แม่และทุกคนกำลังนั่งดูทีวีกันอย่างสนุกสนาน มีความสุข สาวนุ้ยขนกระเป๋ากลับมาบ้าน
แม่นะนางพี่แนนฉันกลับมาแล้วจ้า ทุกคนหันไปมองด้วยความตกใจและวิ่งเข้าไปหาสาวนุ้ย
เป็นไงบ้าง กลับมาไม่บอกเลยลูก
จะกลับก็บอกกันบ้างสิ พี่จะได้พาแม่กับน้าไปรับ
กลับมาแล้วล่ะสาวนุ้ย มา มาได้ไงอ่ะ มาทำอะไรกันป้า ป้า ป้าแม่ พวกเราก็เป็นห่วงกันสิ เพราะเรื่องชาวบ้านเป็นงานของเรา ขอนั่งด้วยสิ
ทุกคนไปนั่งรวมกัน เป็นไงบ้าง ไปทำงานที่นู่น หลังๆไม่ส่งข่าวเลย ทุกคนก็เป็นห่วงอยู่
ไม่ดีอย่างที่คิดเลยแม่ มันไม่ดียังไงล่ะสาวนุ้ย ช่วงแรกฉันไปทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟ ก็ได้ไปเจอกับเควิน เขามาจีบฉัน คงเพราะเขาเห็นว่าสวยและมีเสน่ห์มาก
แล้วไงต่อ
มันชวนฉันไปอยู่ที่บ้าน แต่ฉันก็รับนวลเสนอตัว เฮ้ย สงวนตัวตามที่แม่สอนไว้น่ะ
กี่เดือน
สองวันจ้ะ แม่เดี๋ยวมันเปลี่ยนใจก่อน ผัวฝรั่งในฝันมาแล้วก็ต้องรีบหน่อยสิแม่
แล้วเป็นไง ได้ตามฝันไหม ผัวฝรั่งน่ะ
ฮึนึกว่าจะได้ผัวฝรั่งแล้วจะดี นี่ผัวรอโกชัดๆ มันทำอะไรแกล่ะ ทุกคนรู้ไหมมันไม่ยอมให้ฉันไปทำงาน ฉันก็รัก ฉันก็หลงดีใจว่าจะได้อยู่สุขสบาย นั่งนั่งนอนนอนอยู่บ้านเป็นคุณนายฝรั่ง แต่พอผ่านไปสักพัก มันเริ่มดูถูกฉัน กดขี่ฉัน มันบอกว่ามันเป็นคนหาเงินต้องเชื่อฟังมันนะ
แล้วแกทำยังไงต่อล่ะ
ฉันก็อดทนต่อสิแม่ แต่ฉันรู้สึกไม่มีคุณค่าในตัวเองเลย ฉันเริ่มคิดว่าตอนนี้ฉันมาทำอะไรกันแน่ ฉันรู้สึกโดดเดี่ยว ไม่รู้จะหันหน้าไปปรึกษาใคร ญาติพี่น้องก็ไม่มี เจ็บไข้ไม่สบาย ฉันต้องขอเงินมัน แล้วไปหายากินเอง
โถลูกแม่
สุดท้ายฉันเลยตัดสินใจว่าจะกลับบ้าน ฉันเลยไปบอกมัน แม่รู้ไหมมันพูดประโยคนึง ฉันได้ยินแล้วร้องไห้เลย
ทำไมมันด่ามันตะคอกแกหรอ
เปล่าไม่รู้ว่ามันด่าว่าอะไร ฉันแปลไม่ออก ฉันเลยร้องไห้เสียใจ ก็ฉันเสียใจไง ก็ฉันจะดิ้นรนหาความแตกต่าง อยากได้อยากมีอยากเสี่ยงไปทำไม ในเมื่อบ้านของเราก็มีพร้อมทุกอย่าง ถึงไม่ใหญ่โต แต่อบอุ่นและปลอดภัยที่สุดแล้ว
น้าถึงบอกไงให้คิดให้ดี บ้านของเราก็มี ไร่สวนของเราก็มีพอได้ทำกินได้ใช้จ่าย แค่ขยันก็มีกินมีใช้ไม่หมดแล้ว ลูกรู้ไหม ไม่มีแผ่นดินไหนๆที่อบอุ่นและสุขใจเท่าแผ่นดินของเรา
ตรวจสอบตรวจสอบ
ไม่สุขสำราญ เหมือนอยู่บ้านเรา ชื่นช่ำค่ำเช้าสุขทวี จากผืนดิน สิ้นจากนาที มีสิทธิเสรีสันติครองเมือง เรามีป่าไม้อยู่สม ไรนาสดใส ใต้ฟ้า โบราณสถานส่งน้ำ เกียรติเมืองไทยขจรไปทั่วแดนไกล รักชาติของเรา ไว้เถิดของไทย พื้นแผ่นแหลมทอง ร่วมพี่ร่วมน้องด้วยกัน รักเกียรติรักวง เสริมส่งสัมพันธ์ ทูลเถิดเมืองไทยนั้นให้ยืนยง เรามีป่าไม้ อยู่สม ไรนาสดใส ใต้ฟ้า โบราณสถานส่งน้ำ เกียรติเมืองไทยขจรไปทั่วแดนไกล รักชาติของเรา ไว้เถิดของไทย พื้นแผ่นแหลมทอง ร่วมพี่ร่วมน้องด้วยกัน รักเกียรติรักวง เสริมส่งสัมพันธ์ ทูลเถิดเมืองไทยนั้นให้ยืนยง